เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mario Kart แปด นะครับ on Wii U นะครับผมตอนนี้นี่เราก็อยู่กับผมนะฮะนาย notynote นะครับ ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายนะฮะของการเล่น Grand Prix แล้วนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรเดี๋ยวอาจจะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งอันนี้ยังไม่แน่ใจครับ ตัวละครใหม่ครับ อุ้ยโรซารีน่าครับ เออเล่นเลยเล่นเลยฮะขี่หมีด้วยนะฮะ ครับผมก็ด่านเอ่อ Grand Prix อันสุดท้ายครับก็คือ Lightning นะครับ Lightning นั่นเองนะฮะ Lightning Cup ครับ เดี๋ยวนะ แต่เมื่อกี้มัน balance มากเลยอะกลางหมดเนี่ย โอเค เอานี่ละกันนะฮะเป็นดอก Lightning Cup ครับ มีด่าน TikTok Clock ครับ โอ้โห ด่านนี้ฮะ ตั้งแต่เล่นเล่น ดี เอส มาแล้วแบบรู้สึกว่ามันหนักมากครับ ด่านนี้เป็นด่าน หัวกล้วยมากนะฮะ หัวกล้วย แล้วมี Rainbow Road เอ้ย Rainbow Road สองอันไม่เหมือนกันนะครับ โอ้โห อ๋อ Rainbow Road อันนี้ Rainbow Road ใหม่เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อันนี้เป็น Rainbow Road ของ เอ็น หกสิบสี่ นะฮะ Nintendo หกสิบสี่ นั่นเองนะ เอาละ ไปเลยดีกว่านะฮะ จะไม่เสียเวลากันนะครับผม อืม เรียกว่ารอบนี้นี่น่าจะหนักพอควรเหมือนกันนะครับผม ผมไลฟ์อยู่ที่ mylife dot in dot th นะครับ ยังอยู่กัน ห้าสิบ คนนะ ตอนนี้ก็ตีสองสี่สิบนาทีแล้วนะครับผม สำหรับคนที่ดูย้อนหลังก็ทุกวันอังคารเหมือนเดิมนะฮะ ชึบ แต่น่าจะอันนี้น่าจะคลิปสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจจริงๆแต่เดี๋ยวก็มีออนไลน์อัดมาให้ดูอีกอะไม่ต้องห่วงครับเล่นออนไลน์กันอะไรเงี้ย moment ขำๆอะไรเงี้ยแต่โปรเจกต์ต่อไปน่าจะเป็น Legend of Zelda แน่นอนนะครับ เชื่อ TikTok เนี่ยแหละผมเกลียดตรงนี้แหละตรงนี้มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ย เฮ้ยผมได้แล้วบูมแมลง นี่ไงอ้าวไม่โดนเลย ชึบเอาเว้ยเอาเว้ย ปึ๊บมาครับบินดีกว่าครับ อย่าไปนี่เลยฮะอันนี้มันต้องกะจังหวะดีๆครับถ้าเกิดเราไปตามนาฬิกาครับมันก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเยอะครับ ชึบเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย แหมสิบเหรียญแล้วครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกันครับตามนาฬิกาครับวิ่งเร็วขึ้นเยอะครับ นี่ไงหลบได้ด้วยฮะหลบไอ้ กระดองแดงได้ด้วยแต่ปลาหมึกมันมาอะไรกับผมเนี่ย แย่มากนะเสียใจสุดๆนะเออเจอที่แก้แล้วเจอที่แก้แล้ว เชฟเออคราวที่แล้วเราไปทางซ้ายใช่ไหมคราวนี้เรามาทางขวาครับ ชึบเก็บได้เว้ย เอาละครับมาทางนี้ ชึบไม่น่าใช่เรื่องยากแล้วฮะ ชึบเอาละ เออมันจะลงตรงไหนวะ น่าจะลงเอ้ยเชี่ย ชิบหายแล้วฮะ ความบรรลัยมาเกิดครับ เชือกติด วิ่งมาดีๆนะฮะติดเฉย ชับเดี๋ยวนะเอ้ยชับ เอานี้อยู่ทางขวาครับ ขึ้นปึ้งเรียบร้อยครับว่องไวมาก ตาสุดท้ายแล้วฮะ รอบสุดท้ายไม่ใช่ตาสุดท้าย ชึบเอาไว้ เฮ้ยชึบ เฮ้ยผมยังถือกระดองเขียวไว้อยู่ ชึบ เออเข้ามาทางนี้เราเราตามแนวมาก่อนนะตามแนวมาก่อน เผื่อพลาด เฮ้ยเอาฮะซ้ายเออชึบเดี๋ยวได้เว้ย โค้งสุดท้ายครับ เอาละฮะสบายครับเป็นด่านที่ผมเล่นบ่อยฮะก็เลย ไอ้นี่ฮะแต่เป็นด่านที่ยากพอสมควรเหมือนกันนะครับ <sighs> อ้าวครับผมโรซาลีน่าครับ เน็กเลสครับกับไอ้นี่ผมว่าผมต้องเล่น ห้าสิบซีซี กับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ด้วยแน่เลยว่ะ มันถึงจะไอ้เนี่ยมันถึงจะจะปลดล็อกตัวละครหมดอะเชื่อผมไหม ปลดจิตเลยฮะ พีรันชาแพนไซครับ พีรัญญาแพนไซนะฮะ พีรัญญาแพนสไลด์ เออ ไป ครับโอเคครับ เอาเว้ย แม่งแย่งเก็บด้วย เชฟไปแล้วไปให้ไวเลย อยู่บนน้ำไว้ครับแล้วจะเร็วฮะ เฮ้ยโอ้โหนี่อุตส่าห์ดักไอ้นี่รอไว้ นี่มันท่อ ท่อแบบท่อชัดเจนมาก ชึบ ไปแล้วไปให้ไวเลยฮะ จะอยู่เลยไปแล้วบินนะ เชิบขึ้นมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันมันเห็ด เอาละฮะ เก็บเหรียญกลาง เออ ชอบเพลงมากเลยอ่ะเพลงแม่ง แหลมดีอ่ะ ชึบหลบเห็ดก่อน กำช้าเลย ลืมไปว่าต้องออกซ้ายหรือขวานั่นไงออกซ้ายหรือขวาออกจริงด้วยนั่นไงมึงโดนเห็ดอ่ะให้อีกอันหนึ่งอ่ะ <laughs> ไม่ดันรับด้วยนะอุตส่าห์ให้แบบเงียบๆนึกว่าจะไม่เอาแล้วเออลงแล้วเอ้าลืม เหรียญเหรียญไม่ครบสิบ โอ้ยฟ้าผ่าอีก เก็บเหรียญใหม่เลย ไปแล้ว โอเค ไอคอน is nice นะครับนะครับ เฮ้ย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  อ้าวชิบหาย เฮ้ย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 มึงอย่าบังอย่างงี้ไม่ขำไม่ขำมองไม่เห็น ไม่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 มองไม่เห็นจริงจัง เฮ้ยเช็ดมาแล้วครับ เฮ้ยโอ้โหระหว่างกล้วยสองอัน รอดมาได้ไงไม่รู้แต่รอดมาแล้วนะฮะชึบ โดยอีกทีนึง เฮ้ยชึบ เอ้ย ไปขึ้น น่าจะรอดแล้วครับรอบนี้ไม่น่าใช่เรื่องยากเท่าไหร่นักโอ้ยเหี้ยยังจะโดนอีก เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ยมึงมาจากไหนวะ มาไงวะ มายังไงอ่ะ กินน้ำก่อนแป๊บนึงอยู่น้ำมายังไงอ่ะ นี่มึงมาจากไหนเนี่ยมึงไม่ทงไม่ทักกูก่อนเลย อืม งงฮะ จังหวะนี้งงเลยฮะ Lightning ครับครับ Gumber Volcano จากเครื่อง V ฮะ เอาละนะ กำ ผมไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนเลยครับ ไม่เคยเห็นเพราะผมไม่ไม่ได้อ๋อผมก็เล่นนี่หว่ามันเรื่องคาร์ดเครื่อง V อ๋อผมจำด่านนี้ได้แล้วผมจำได้แล้วจำได้แล้ว ยากอยู่ยากอยู่ยากมากด้วยโคตรเกลียด โอ้โหแล้วทำไมมึงเลือกด่านนี้วะเนี่ย มันได้มันได้เห็นครับ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อืดอืด ด่านนี้ยังยังไม่โหดเท่าไหร่ครับผมตอนนี้ผมกำลังกังวลมากๆกับเรนโบว์โรสครับ เชิบ เฮ้ยชับไป ยังไม่ได้ของเลย เออ เออเออเออลูกไฟลูกไฟ เออ แสดงว่าต้องไปทางซ้ายครับน่าต้องไปทางซ้ายถึงจะไวกว่า เฮ้ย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 มันจะถล่ม มันจะบีบมันจะบีบถนนลงเรื่อยๆเห็นไหมครับมันจะถล่ม ชึบ เดี๋ยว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 มึงได้กูได้มึงจะเอ้ยเอ้าไม่โดนได้ไงวะ โอ้โหเซ็งเลยฮะ ชึบทางนี้ทางนี้ เฮ้ยโอ้โหมาไงเนี่ย เฮ้ยเอา ชนตอนมันปิวพอดี เฮ้ยที่หนึ่งมันโดนเว้ยมันโดนนี่อย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นแหม ต้องไปทางซ้ายโอ้ดูดูดูทางดิ โอ้เชบโอ้ยรอดมาได้ไงวะเนี่ย มาแล้วแดกแดกหมดอะ โดนกูแดกแน่กูตามแล้ว นี่ไงเฮ้ยเชบเออโอ้โอ้เอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่ทันอุตส่าห์ชะลอ เฉยเอาแล้วไง เดี๋ยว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 ผมว่าผมได้อยู่ มันวัดกันที่ด่านนี้แหละเอาไป โดนไม่รู้ โดนไหมไม่รู้ เอาไปก่อน ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่บูทบูทแล้วแม่งอันตรายชิบหาย โอ้โหมึงจะเอาจริงดิมองไม่เห็นเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยชับเฮ้ยชับเฮ้ยชับเรียบร้อยครับที่หนึ่งฮะ โอ้โหแม่งเกือบแล้วเกือบแล้ว <sighs> ผมยังนำอยู่ประมาณ ห้าแต้ม ถ้าจะเอาชนะชัวร์ผมต้องได้ไม่ต่ำกว่าที่สองในตาหน้าครับ แล้วผมจะชนะชัวร์ฮะ ด่านนรกครับของเกม Mario Kart ครับ เอ็น หกสิบสี่ หรือ Nintendo หกสิบสี่ ครับ Rainbow Road ครับ นี่แหละฮะ ตัวเฮียเลยฮะ ตัวเฮียตัวเบ้งๆเลยฮะ มีทั้งลูกบอล ไม่มีที่กั้น เออ มีที่บอกในแชทบอกให้เอาที่หนึ่งมา โอ้โห เป็นไปได้ยากครับ เอาแล้วครับ Rainbow Road ครับ เออ บิน บินยาว บินยาว อ๋อ มันต้องกดลง ยังดีนะ มันยังกว้างครับ เฮ้ย ชึบ ชึบ อู้ด่านที่สองเร็ว เฮ้ย ทำไมมันเร็วมาก อ๋อ มันเป็นแบบ ไอ้นี่ครับ เป็นแบบวันเวครับ ไม่ใช่เป็นแบบ ไม่ใช่เป็นแบบแลบครับ เชฟหาย ไอ้ยัดแค่ อย่า อย่าทำอย่างนี้ ไม่ดีลูก ไม่ดี ไม่ดีอย่างนี้ไม่สวยลูก ลูกบอล ลูกบอล เจ็ดแค่ อืม ผมวางกล้วยไว้ก่อนเลย ไม่ให้ใครมาได้ วางกับดักไว้ก่อนฮะ ไหนๆรู้ตัวว่าจะโดนแล้ว เราต้องทำให้คู่ต่อสู้ เอ้ย มันวนนี่หว่า วนป่ะ ไม่วนครับ ไม่วน ไม่วน ไม่วนถูกละ นี่จ้ะ หรือเปล่าวะ ผมมองไม่ออกอ่ะ มันคือมันเป็น Rainbow Road อะครับ มันเลยมองไม่ออกว่าวนไม่วนแต่ผมว่าไม่วนนะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ความรู้สึก แต่ด่านสวยมากครับ ชอบ เฮ้ย เกือบตายหาแล้วกู นั่นคือที่ของเราครับ เส้นชัยของเราอยู่ข้างหน้า และก็ อื้อหือ เรียบร้อยครับผม ได้ที่หนึ่งแล้วครับผม โอเคครับ ขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามกันมาจนจบนะฮะ เดี๋ยวผมคงจะไลฟ์ต่อแหละนะ แต่ว่าคงจะไม่รีบอะไรมากนะฮะ ใครง่วงนอนก็ฝันดีนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะฮะ ที่ดูย้อนหลังนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นคลิปที่จะมาโชว์ คือ purpose นะครับ หรือว่าเหตุผลที่เอามาเล่นเนี่ย เพื่อที่จะเอามาให้ดูว่าแมปของ Mario Kart แปด เป็นยังไงนะฮะ ถ้าใครเล่น Wii U บอกด้วย คอมเมนต์บอกชื่อ ไอ ดี หรือว่า friend code หรืออะไรทุกอย่าง ผมไม่แน่ใจมัน add กันยังไง เพราะว่าเพิ่งได้เครื่องมาก็เล่นเกมเลยนะฮะ ยังไม่ศึกษาอย่างอื่นเลยนะครับ ก็โพสไม่ได้นะครับ ที่คอมเมนต์ YouTube แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ